กินมะม่วงนำกันพี่น้อง มะม่วงใหญ่ มะม่วงแก้วหัวช้าง เราสิมักกินจั่งซี้ ตักกินเลย มะม่วงใหญ่ สิบ่ปาดเป็นท่อน กินง่ายบ่เปื้อนมือ กินจั่งซี้ตลอดล่ะเลา มากินนำกัน หมู่ก็สิว่า ใส่แต่เสื้อตัวเก่า ออกหน้ากล้อง ใส่ตัวเก่าก็คนละเนื้อหาอยู่ดอกเนาะค่ะ <laughs> กินจั่งซี้ล่ะจ้ะ กินง่ายอยู่ง่าย คนอีสาน กินบักม่วงซื่อก็ออกกล้องก็สิว่าเดะเนาะ จั่งซี้ล่ะ ครีเอเตอร์ <laughs> เฮ็ดอิหยังแหน่ก็ต้องออกล่ะจ้ะ มันจั่งแม่นตัวของเรา เฮ็ดอิหยังก็ชาวโลกได้รู้จักเบิดจ้ะ เอ้ย จั่งแม่นมีแต่ อั่น ผู้เป็นบ้าเนาะ <laughs> อือ เขาเจ้าว่าเนาะ เป็นบ้าก็ช่างหัวมันตั่วเนาะ เป็นบ้าได้เงินแหมจ้ะ เพื่อนเพื่อน คันข้อยเซา ข้อยไปเว้ากับไผเนาะ ข้อยอยู่จั่งซี้ข้อยมีหมู่ปากหมู่เว้าเนาะ ได้เว้านำกันทั่วโลกพู้นเนาะ ถ้ารู้ภาษาเดียวกัน <laughs> ถ้าบ่รู้ภาษาเราก็เว้าแต่กับนี่ล่ะเนาะ คนไทยเรา เพิ่นว่าเราบ้า ไปเล่นพอปานเด็กน้อยหั้น เล่นตั่วเนาะ แต่อยู่ดายก็มักม่วนอยู่แล้วแหม ว่าจั่งใดก็ช่าง ข้อยมักข้อยก็เล่น ข้อยบ่มักข้อยก็บ่เล่นแม่นบ่ล่ะ กินจั่งซี้แหล้ว บ่ได้ยากบ่ได้พิถีพิถันนำผู้ใด กินง่ายอยู่ง่าย ยาม <laughs> ยามมื้อแลงคุยกับหมู่บ่ทันได้โดนแหล้ว หลับเรียบร้อย หลับไว <laughs> จ้ะ บ่ทันได้ อั่น หยังแหน่ หลับแล้วรู้เมียขึ้นมา ยังบ่ทันถึงหกทุ่มอยู่ห่าลางมื้อ บัดนี้ ตีสามรู้เมียอีกแล้วเดะบาดนี้ บ่หลับเดะบาดนี้ ตีสามลุกขึ้นมาเฮ็ดงานต่อ บายโทรศัพท์ได้ก็ออกตีห้าครึ่งพู้นล่ะ <laughs> เล่นอยู่หั้นแหล้ว โทรศัพท์เนาะ บ่เล่นจั่งใด คิดฮอดหมู่ก็เล่นถามข่าวหมู่ตั่วยามมื้อเช้า คันว่า อั่น เราลุกแต่เช้าผู้เดียว บัดเขียนไปเพิ่นมีคอมเมนต์มับมาโลดเดะ <laughs> ฮ้วย <laughs> มีผู้ดู๋คือกันอยู่ตั่วนี่ว่า มันอยู่กับเราเด้อว่าเราดู๋บ่ เรา อั่น บ่แม่นโดนโดนจั่งปล่อย สองมื้อสามมื้อต่อคลิปสองคลิปก็บ่ไหวเดะ เพิ่นก็บ่เบิ่งเราเดะเนาะ เพิ่นก็เลื่อนผ่านเรา อันนี้ขนาดเราปล่อยอยู่บ่เซาก็ยัง อั่น เอาตามนี้ล่ะพี่น้องยังบ่ อั่น